เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ Serway นะครับเป็นฟิสิกส์ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ข้อนี้ก็เป็นส่วนของคำถามเชิงวัตถุประสงค์นะครับ ข้อที่สามนะเมื่อนำปริมาณสองปริมาณมากระทำซึ่งกันและกันตามข้อย่อยต่อไปนี้ คำถามคือทั้งสองปริมาณนั้นจะ จำเป็นจะต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่ เออก็ เช่นข้อ A นะถ้าเอาสองปริมาณมารวมกันจำเป็นจะต้องมีมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่ นะครับข้อ B ถ้าเอาสองปริมาณนี้มาคูณกันจำเป็นต้องมี มิติเดียวกันใช่หรือไม่ นะครับ สามถ้าเอาสองปริมาณมาลบกันจะต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่ นะนี่ข้อสี่นะข้อ D ถ้าเอาสองปริมาณนี้มาหารกันจะเป็นต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่ D ถ้าเอาสองปริมาณนี้มา ทำเป็นสมการจะต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่อ่ะเราลองดูกันทีละข้อดีกว่าเนาะ เอ่อข้อ A ก่อนครับ อืม เอาปริมาณสองปริมาณมารวมกัน จะต้องมีมิติเดียวกัน ใช่หรือไม่ครับใช่ครับเออข้อ A ต้อง มี มิติ เดียวกัน นะครับ ตอบง่ายๆเลยนะใช่นะ เช่น นะครับ เราเอาปริมาณสองปริมาณมาบวกกันนะ มิติมามิติเช่นมิติความยาว บวกมิติความยาวมันจะได้เป็น สอง แอล อย่างนี้ครับ เออ ในขณะที่ ถ้าเอา L มาบวก M อย่างเงี้ยมันจะไม่ให้ผลลัพธ์ใดๆออกมานะครับมัน รวมกันไม่ได้นะครับเออแบบเนี้ยไม่ได้ นะเพราะงั้นข้อ A เนี่ยใช่ นะข้อ B เหรอครับ ถ้าเอาสองปริมาณ นี้มาคูณกันจะต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่จำเป็น นะเออเช่นเอา L กับ M นะ คูณ M ก็จะได้ L M ไม่จำเป็นจะต้องอ มีมิติเดียวกันนะก็คูณกันได้ นะครับ ถึงจะมีมิติเดียวกันก็คูณกันได้ L กับ L ก็ได้ L กำลังสองอย่างนี้ นะ ไม่ว่าจะมีมิติต่างกันหรือมิติเดียวกัน นะเช่น L ความยาวกับ M มวล คนละมิติกันแต่ว่าคูณกันได้นะครับ เออ งั้นไม่จำเป็นต้องมีมิติเดียวกันนะครับในส่วนของอ่าข้อ B ข้อ C ถ้าเอามาลบกันต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ครับเช่น สาม แอล ลบ L ลบลบลบ สอง แอล เงี้ยนะก็เท่ากับ L ถูกไหมเออลบกันต้องมีมิติเดียวกันนะครับแต่ถ้า L ลบอย่างอื่นบ้างเช่นลบ t ความยาวลบเวลาอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเออผลลบต้องมีมิติเดียวกันถ้าหาร d หารจะต้องมีมิติเดียวกันใช่หรือไม่ไม่ครับไม่จำเป็นหารกับคูณเนี่ยคล้ายๆกันเช่น L หาร T หารได้เลยนะครับ L หาร T เงี้ยมันก็เท่ากับ L ส่วน T ได้ปกตินะครับอืมอะไร สอง แอล หาร L เงี้ยก็ตัดตัดได้สองเออก็คือไม่ว่ามิติมันจะต่างกันหรือเหมือนกันหารได้หมดนะครับโอเคนะอ่ะ E ถ้าคุณเอาสองปริมาณนี้มาทำเป็นสมการเอออันนี้ใช่ครับต้องมีมิติเดียวกันนะครับถึงจะเอามาทำเป็นสมการได้งั้นก็ E ก็คือใช่นะเช่นทำเป็นสมการนะครับเอ่ออะไร L นะอืมคูณกับ M นะถ้าจะทำเป็นสมการฝั่งนี้ก็จะต้องมี L กับ M คูณกันเหมือนกันนะเออมิติมันจะต้องตรงกันนะมันถึงจะคูณกันได้เออมันถึงจะทำเป็นสมการได้นะถ้ามิติต่างกันเนี่ยทำเป็นสมการไม่ได้นะเออเช่นถ้าเกิดเป็นยังไง L กำลังสองนะเท่ากับ L M อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ L กำลังสองก็คือมิติของมันเป็นความยาวกำลังสองกับความยาว L คูณ M ความยาวมิติของความยาวคูณกับมวลอย่างเงี้ยไม่ได้นะขึ้นชื่อว่าสมการมิติจะต้องเท่ากันต้องตรงกันนะครับโอเคนะก็จบนะสรุปเป็นคำตอบให้นิดนึงตอบ ตอบ A ใช่ B ไม่ใช่ C ใช่ D ไม่ใช่ และ E ใช่ โอเคนะ จบนะครับ